ก็บอกครับผมเป็นซองยาวอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อัพเลเวลเจ็ดนะครับผมหรือ เอ็ม พี สี่สิบ Cobra นั่นเองนะครับทุกคนโคตร โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire แล้วก็น้องๆที่น่ารักท่านกันด้วยนะครับน้องๆฮะก็วันนี้นะครับผมพี่ก็อยู่กับร้าน Good ไอ ดี Shop นะครับน้องๆฮะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่แบบว่านะครับอยากได้โค้ดนะครับทุกคนก็รอโค้ดนะครับผมพี่เอาโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะทุกคนก็ก่อนอื่นที่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับน้องๆฮะก็ โอเคครับผมทางด้านบนนะผมให้น้องใส่อะไรก็ได้นะครับที่แบบจำไม่ได้นะครับทุกคนส่วนสามด้านล่างนะผมให้ใส่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ทุกคน ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ทุกคน อันนี้คือสำคัญมากนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็เข้ามาในหน้านี้ก็นี่ไงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆ ก็ได้ขึ้นแบบนี้ใช่ปะทุกคนนี่ฮะ ก็ ตึงๆนะครับน้องๆโอเคนะครับผมโค้ดจะเป็นโค้ดอันนี้นะครับทุกคนก็ไปใส่ได้นะผมมันเป็นโค้ดของร้านนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะผมแล้วก็จะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะผมใครที่ไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะทุกคนโค้ดก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับน้องๆก็ไปใช้ได้นะครับ ทุกคน เออนะครับผมได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยพี่ทุกคนพี่ก็เฮ้ยทุกคนรีบๆไปใส่นะทุกคนใครไม่ทันก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับน้องๆฮะก็ คือพี่สามารถเอาไปใช้ได้เว้ยทุกคนก็ ไปเดี๋ยวพี่ไปรีวิวให้ดูนะทุกคนว่า มันจะอันนี้จริงหรือเปล่านะทุกคนมา จัดเลยครับทุกคนเฮ้ยสำเร็จนะทุกคน นี่ไงทุกคนนี่ไง คือ แล้วตึงไงทุกคนแล้วตึงไง โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปรีวิวพร้อมๆกันนะครับผมไปดูพร้อมๆกันนะครับไปไปดูพร้อมกันครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนนี่ก็อยู่ในนี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆก็จะเป็นนี่ครับทุกคนก็ จะมีหัวนะผมหัวออร์แกนิกนะครับผมมีหน้ากากไฟนะครับผมแล้วก็มีตามซอมบี้นะทุกคน อ่าเสื้อลายไฟนะครับผมกางเกงนอนไซตามะนะครับหมัดไซตามะนะครับทุกคนแล้วมีปืนเอาเลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นซองยาวอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมสีเขียวนะครับแล้วก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อัพเลเวลเจ็ดนะครับผมหรือ เอ็ม พี สี่สิบ Cobra นั่นเองนะครับทุกคนโคตรตึงนะครับน้องๆฮะตึงพอปะทุกคนตึงพอปะ นะครับผมก็ ไม่อยากจะแบบขิงนะครับน้องๆฮะก็ นะครับผมเป็นกางเกงปีกไอ้ไม่กางเกงปีกนกเออนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนก็ยังไงนะผมพี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็ ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวขอไปแอคก่อนแล้วกันนะทุกคนเจอกันครับผม